ว่าไงก้อย ทำอะไรอยู่ดึกดื่นยังไม่กลับบ้านอีก
ทำงานอยู่ค่ะพ่อ
งานเขามีไว้ให้ทำในเวลางานตอนกลางวัน กลางคืนก็พักผ่อนหาความรู้เพิ่มเติม
พ่อนอนอยู่บ้านพูดได้สิ หนูต้องรีบปิดงานนะ ให้มันเสร็จๆเขาจะเอาอยู่แล้ว
ทำดึกแล้วได้ตังค์เพิ่มไหมล่ะ
ไม่มีโอทีหรอกพ่อ มีแต่โอฟรีกับโอวัลตินหน้าตู้กดน้ำนี่แหละ
วันๆไม่ได้ออกไปไหนอยู่มาแต่หน้าคอม แบบนี้เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีล่ะ
โธ่พ่อ ผู้ชายนะก็มีถมไปเหมือนฝูงลิงอะไรจะหาเมื่อไหร่ก็ได้
หาได้ยัง
ไม่ใช่หาไม่ได้ แต่ไม่หาต่างหากเป็นภาระซะเปล่าๆเดี๋ยวพอ30อะก็มีเองแหละ ไม่ต้องหาหรอก ถึงเวลาก็มีเองของแบบนี้มันต้องดูกันนานๆพ่อ
โอ้เก่งเก่งเก่ง พอ30เดี๋ยวก็มีเอง คิดได้เนอะ แล้วตอนนี้เธออายุเท่าไหร่ละ
29 ปี 8 เดือน 12 วันค่ะพ่อ
มีอะไรอีกเยอะเนอะ โอเคแค่นี้ละ ตั้งใจทำงานนะลูกกลับบ้านซะบ้างอาบน้ำอาบท่าแปรงฟันอะไรเรียบร้อยแค่นี้
จำฉันไม่ได้ยะยายก้อย วันนี้หล่อนต้องขอบคุณฉันนะยะ ฉันเห็นว่าหล่อนกำลังจะขึ้นคานอ่ะ อ้าวกูพูดอะไรผิดเหรอ นี่หล่อนฉันนัดกับหนุ่มๆในเน็ตไว้ มามีตติ้งกัน เขาจะพาเพื่อนๆมาด้วยแหละฉันจะ พาเธอไป4 คน 2 คู่ ไปไหมอ่ะ
ไม่ละไม่สนใจผู้ชายว่ะแค่งานก็จะทำตายอยู่แล้ว
ไม่สนใจเหรอ คราวนี้กรอบนอกนุ่มในเลยนะเธอ ถ้าได้หม่ำนะรับรองซี เผลอๆอาจจะได้เป็นไส้กรอกเยอรมันไม่เหมือนแหนมต้มจิ๋วที่ฉันเคยเจอมาก่อนเลยแหละเย่
แสดเสื่อมอะจะแหนมตุ้มจิ๋วหรือว่าจะไส้กรอกเยอรมันน่ะก็ไม่ไปเว้ยฟังภาษาคนให้มันรู้เรื่องหน่อย
ลองมาดูหน่อยดิ นะคิดซะว่าช่วยเพื่อนนะออกมาทานข้าวด้วยกันก็ได้
เฮ้ยนี่ต้นขอร้องอะไรมึงอย่างได้ป่ะ
ให้กูทำอะไรล่ะ
อยากจะให้ไปเป็นเพื่อนพรุ่งนี้หน่อยพรุ่งนี้นัดสาวกินข้าวไว้ในเน็ต
มึงนัดสาวกินข้าวไว้ในเน็ตมึงเคยเจอหรือยังล่ะ
ยังไม่เคยเจอเลยพรุ่งนี้วันแรกเลยที่เจอ มาเดี๋ยวเปิด Facebook ให้ดูก่อนว่าคนไหนมา เฮ้ยเห็นป่ะเนี่ยสุดยอดเลยใช่เลยคนเนี้ยคู่แท้กูเลยกูคิดมานานแล้วคุยกันได้หลายเดือนแล้ว
มึงแน่ใจเหรอนี่ลูกเขาจริง
เออแน่ใจดิ
โอ้โห
เฮ้ยถึงหน้าเขาจะไม่สวยเหมือนในรูปนะเว้ยแต่ใจเขาต้องสวยแน่นอนเชื่ออย่างนั้นเว้ยเพราะใจกูสั่งมาเว้ย
แล้วจะให้กูไปทำอะไรล่ะ
กูแค่ไปนั่งกินข้าวธรรมดาไปนั่งเป็นเพื่อนเฉยๆได้เปล่า
ได้ได้
เออขอร้องแค่นี้แหละ นี่คุณปอจริงๆเหรอครับใช่คุณปอเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แกชื่อสมชายไม่ใช่เหรอยะ
เงียบเลยฉันชื่อปอลี่พี่น่ารักเกีย
ไงล่ะมึงหัวใจสั่งมาไม่ใช่เหรอหัวใจเขาสวยไหมล่ะ
โอ้ยสวยเหี้ยอะไรแม่งคนอะไรชื่อปอลี่เปลี่ยนชื่อเป็นปอกระดี้ดีกว่าแบบเนี้ย
ปี
จะว่าไงดีล่ะครับผมชื่อเอกนะครับอายุ30แล้ว แล้วก็นี่ส่วนนี่คือต้นนะครับเป็นเพื่อนที่ร่วมงานที่เดียวกันวาดการ์ตูนเหมือนกัน
หนูชื่อสมเอ้ยชื่อปอลี่นะคะ ส่วนนี่ นางก้อย เพื่อนหนูตอนม.ปลายค่ะ พวกพี่สองคนเป็นนักวาดการ์ตูนใช่ไหมอ่ะ เท่จังเลยอ่ะ
อีเด็กลิก
เสือก
<laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพอดีเราสองคนก็ทำงานที่เดียวกันวาดการ์ตูนที่เดียวกันแล้วก็ถ้าเกิดส่งงานสายไปสักนิดเดียวเราก็อดได้เงินเดือนแล้วครับเงินที่มีอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะใช้ได้ถึง3 เดือนหรือเปล่า
มึง
นี่นายยังวาดการ์ตูนอยู่อีกเหรอ
ใช่ครับยังวาดอยู่หากินกับมันนี่แหละ
เอ้าเฮ้ย รู้จักกันด้วยเหรอวะเนี่ย เออบังเอิญโลกกลมหรือพรหมลิขิตวะ
ไม่ใช่แค่เคยรู้จักกันมาก่อนหรอก ผมรู้จักและจำทุกส่วนบนใบหน้าของเธอได้ นิสัยทุกอย่าง ทั้งนิสัยดี นิสัยเสีย ของคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมได้ดี จะให้จำไม่ได้ได้ยังไงล่ะ ผมรู้จักกับก้อยก็ช่วงม.ปลาย เจอกันในที่เรียนพิเศษ เราเรียนกันคนละโรงเรียนกัน คนละสายกันอีกต่างหาก ได้เจอกันก็แค่ที่เรียนพิเศษวิชาสังคมและภาษาอังกฤษเท่านั้น รวมแล้วอาทิตย์หนึ่งไม่ถึง5 ชั่วโมงด้วยซ้ำไป มันก็แปลกเหมือนกันนะ ที่เราไปรักคนที่เราเกือบจะไม่ได้เจอกันเลย ทั้งๆที่มีเพื่อนผู้หญิงตั้งมากมายในโรงเรียน ที่นั่งเรียนอยู่ห้องเดียวกันวันละ8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ตอนนั้นผมดีใจมากเลยล่ะ ทั้งๆที่เพิ่งรู้แค่ชื่อ ไม่ใช่เบอร์โทร ไม่ใช่อีเมล หรือ MSN นี่เป็นแค่ชื่อ แค่ชื่อเท่านั้นเองนะ ตั้งแต่วันนั้นผมก็อยากจะมาเรียนพิเศษมากกว่าเดิมเลยล่ะ ในแต่ละวันที่เรียนพิเศษผ่านไปนั้น ถ้าผมนั่งย้อนนึกจากตอนนี้ ผมก็นึกไม่ออกแล้วล่ะ ว่าตอนนั้นผมเรียนประวัติศาสตร์ประเทศอะไร หรือเรียนแกรมมาหัวข้ออะไรบ้าง มันก็10 ปีแล้วนี่ ไอ้ที่ผมจำได้ในช่วงนั้น ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับก้อย นอกเหนือไปจากชื่อแล้ว ผมก็รู้ว่าก้อยเรียนที่ไหน มีพี่น้องกี่คน คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไร ก็อยากจะเรียนต่อคณะอะไร ชอบฟังเพลงแบบไหน ผมก็คิดว่าก้อยคงจะเรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวผมเหมือนกัน ก็ผมเป็นคนเสนอเองนี่ จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผมใฝ่ฝันจะเป็นนักวาดการ์ตูน แต่บอกที่บ้านว่าจะเอ็นเข้าเศรษฐศาสตร์ เพราะกลัวจะโดนว่า การ์ตูนที่ผมแอบวาดในตอนนั้นไปถึงไหนแล้วบ้าง หรือว่าทำไมเกรดวิชาผมที่ไม่ใช่วิชาศิลปะ หรือภาษาอังกฤษเข้าขั้นห่วยแตก ผมในตอนนั้นก็ไม่กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองกำลังมีความรัก อันที่จริงผมก็ยังไม่รู้เลยว่าความรู้สึกดีๆ อบอุ่น ความสดชื่นในตอนนั้นมันคืออะไร แต่ผมบอกได้ว่าผมรู้สึกดี ผมอยากอยู่ข้างๆกับคนคนนี้นานๆ ผมอยากเก็บความรู้สึกที่มีตอนนี้ให้ดำรงอยู่ตลอดไป
น่านะขอร้องเถอะ มาช่วยเขียนการ์ตูนให้หน่อยไม่งั้นไม่ทันงานออกบูธวันอาทิตย์นี้แน่เลย
คือนายจะให้ฉันไปช่วยนายวาดการ์ตูนแล้วก็เอาไปเข้าโรงพิมพ์เพื่อพิมพ์1,000 ชุดแล้วเอาไปขายในงานอย่างนั้นเหรอ
พันชุดที่ไหนแค่30ชุดเองยังไม่รู้จะขายหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาต้นฉบับไปถ่ายที่ร้านถ่ายเอกสาร แล้วก็มาเย็บเล่มที่บ้านแล้วก็ไปขายในงาน
อะไรนะนี่นายวาดการ์ตูนเป็นเดือนเพื่อที่จะเอาไปถ่ายเอกสาร30 ชุดแล้วก็เอาไปขายในงานวันเดียวจบ เฮ้ยแบบเนี้ยเด็กประถมยังรู้เลยว่าเหนื่อยฟรีแล้วจะทำไปทำไมฮะ
ที่ต้องพิมพ์น้อยนะเพราะมันขายไม่ออกอันนี้เป็นฝีมือเราเอง เราก็ต้องฝึกฝนทำเอง เดี๋ยวก็มีคนซื้อเยอะเองแหละถ้างานเราพัฒนาขึ้นอ่ะ ตอนนี้มันไม่ทันแล้วจริงๆขอร้องเถอะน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 ะ
นายก็เห็นอยู่ว่าฉันวาดรูปไม่เป็นนะไปหาคนอื่นจะดีกว่าหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆในทีมนายล่ะเรียกเขามาช่วยไม่ได้เลยเหรอทำไมต้องเป็นเราด้วยล่ะ
พวกในทีมน่ะเขาติดพันการ์ตูนตัวเองกันหมด ไม่มีใครมาช่วยหรอก ขอร้องเถอะนะมาช่วยกันหน่อย
คราวนี้ ผมโกหกเต็มๆ คนที่ circle ผมไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นหรอก บางคนก็ส่งการ์ตูนไปพิมพ์แล้ว บางคนก็ไม่ได้ลงงานรอบนี้ซะด้วยซ้ำ ผมแค่อยากให้ก้อยอยู่ข้างๆ ตอนที่ผมทำงาน อยากให้
อ่ะตัดเส้นไปก่อนนะทำเฉพาะส่วนที่ง่ายๆแล้วกัน
โอเค เออนี่ต้นเดี๋ยวนี้เขามีวาดการ์ตูนในคอมแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่ลองดูล่ะ น่าจะสะดวกกว่านะ
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เราชินกับการเขียนด้วยดินสอและปากกามากกว่า เขียนบนกระดาษ เราใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ในคอมมันมีเครื่องมือช่วยเยอะก็จริงแหละแต่ว่า ให้มาฝึกหัดใช้อ่ะมันก็ไม่คล่องหรอก ซื้อเมาส์ปากกามาวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องมานั่งเขียนให้สวยงามอ่ะ มันก็ไม่ได้ต้องใช้เวลา ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะต่อให้วาดกับดินสอ เราก็ยังวาดไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลย ดูสิ
จริง
เฮ้ยไฟดับหาไฟฉายก่อนเร็ว
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
หนักอะ ไฟฉาย เจอละ
ดึกขนาดนี้แล้วทำไมไม่รีบกลับบ้านหายหัวไปไหนอยู่
มาช่วยเพื่อนเขียนการ์ตูนเหรอพ่อ
โอ้แกว่ากูไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ได้ไปกับเพื่อนอีกคน เพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชาย
ผมกับก้อยไปไกลสุดกันแค่นั้นแหละ ตอนสุดท้ายงานก็ส่งทันนะ ถึงเวลา แต่ผมก็รู้สึกเสียดายเล็กน้อย ตอนนี้ผมดีใจนะ ที่ตอนนั้นเราไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าเราพลาดมีอะไรกันตอนม.ปลาย ชีวิตเราคงจะขรุขระลำบากไปกว่านี้แน่ ผมยังมองไม่ออกเลยว่าจะได้ทำงานที่ตัวเองชอบอย่างทุกวันนี้หรือไม่
คุณก้อยครับ ผมอยากจะขอ
ไม่ต้องหรอก ฉันรู้ว่านายจะพูดอะไร ไม่ต้องขุดเรื่องเก่ามาเล่าหรอก ยังไงเราก็มีส่วนผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
3 วันจากนารีเป็นอื่น จริงซะที่ไหน ก็คนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ไม่ใช่แค่3 วัน นี่เกือบ5,000 วันแล้ว ก็ยังเป็นคนเดิมที่ผมรู้จัก เป็นคนเดิมที่ผมมีความรู้สึกดีๆด้วย
ส่งงานสายไปสักนิดเดียวก็อดเงินก็อดใช้เงินไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ เหมือนมึงจะตัดพูดอะไร พอเถอะนาไม่ต้องขุดเรื่องเก่ามาเล่าหรอก เออกูขอโทษกูลืม
คุณก้อยครับ ผมอยากจะขอ
ไม่ต้องหรอก อะไรนะ นี่นายว่ากันเลย
หายไปไหนอะ
หันไปไหนมึงก็หันไปข้างนอกดิ
ขออ่านบทเถอะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยื่นเข้ามา Pawee มือเข้ากล้อง
ว่า Thai
ภาระสปกเปล่า เดี๋ยวพอ30อ่ะโอ๊ยพูดผิด